ส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด -19
ก็ได้กำลังใจจากท่านผู้บริหารนะคะจากประชาชน
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเน้นย้ำฮะเรื่องของวัคซีนนะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนของ Thai-Denmark จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาร่วมกับงานสายใย Thai-Denmark ส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด -19 ให้กับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แพทย์พยาบาลที่ทำงานหนักนะคะ เรารู้สึกว่าเขาทำงานหนักเขาเป็นด่านหน้าที่ช่วยเหลือพวกเรานะคะ เราก็เลยอยากส่งนมมาเพื่อมอบให้เป็นกำลังใจเป็นในการทำงานนะคะ
ถามว่าพวกเราเหนื่อยไหมพวกเราก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าก็ได้กำลังใจจากท่านผู้บริหารนะคะจากประชาชนที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเรานะคะทำให้พวกเรามีกำลังใจแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทุ่มเทนะคะในการที่จะดูแลแล้วก็ช่วยกันต่อสู้นะคะเพื่อให้เราทุกคนผ่านพ้นภัยโควิดในครั้งนี้ไปด้วยดีค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกท่านเลยนะคะ ให้สู้โควิดไปด้วยกันค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางโครงการสายใย Thai-Denmark สู้ภัยโควิดนะครับนะที่ได้มามอบสิ่งของนะฮะเป็นเครื่องอุปโภคนะฮะโดยเฉพาะเป็นนมที่จะให้ทั้งบุคลากรทางการแพทย์กับรวมถึงแพทย์พยาบาลที่ร่วมกันนะฮะในการที่จะรับมือกับโควิดนะฮะนะก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของโควิดเนี่ยคงเป็นภัยที่เกิดคุกคามคนไทยทั่วประเทศนะฮะคงต้องร่วมมือร่วมใจกันนะฮะในการที่จะสู้กับภัยนี้นะครับนะผมคิดว่าในเรื่องของการที่เราต้องรับมือเตรียมความพร้อมนะฮะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราเป็นด่านหน้านะฮะเราก็คิดว่าเรามีความพร้อมนะฮะที่จะ ช่วยเหลือและก็รักษานะฮะในกรณีที่พี่น้องของคนไทยของเราโดยเฉพาะในจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะในกรณีที่ท่านมีปัญหาเรื่องของโควิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่ป่วยนะฮะหรือแม้ได้รับการติดเชื้อนะฮะเราให้บริการก็คือไม่ว่าจะเป็นการตรวจนะฮะตรวจวินิจฉัยนะฮะว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่าทั้งในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะและในกลุ่มที่มีความสัมผัสหรือมีประวัติไปในพื้นที่เสี่ยงมานะฮะนะรวมถึงให้การรักษานะฮะในกรณีที่ เขาได้รับการติดเชื้อมารวมถึงที่มีอาการและไม่มีอาการนะฮะถ้าไม่มีอาการเนี่ยเรามีสถานที่พื้นที่ให้เขาเรียกว่าคารันทีนนะฮะในโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ที่นอกโรงพยาบาลส่วนในกรณีที่มีการติดเชื้อเราต้องรักษาเนี่ยฮะมีอาการเนี่ยฮะเราก็มีพื้นที่ให้การรักษาเป็น isolated room นะฮะทั้งหมด 20 ห้องนะฮะ ถ้าอาการหนักเนี่ยเรามี ICU สำหรับให้บริการด้วยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเรายังต้องการขวัญและกำลังใจนะฮะจากพี่ๆน้องๆนะฮะคนไทยไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดกาญจนบุรีหรือแม้แต่ในประเทศนะฮะนะที่จะมาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะฮะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอีกทีนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเน้นย้ำฮะเรื่องของวัคซีนนะฮะคิดว่าพวกเราคงต้องช่วยกันฮะในการที่จะรับวัคซีนนะฮะนะถ้าเรารับวัคซีนเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยจะปลอดภัยอัตราการติดเชื้อจะลดลงอย่างชัดเจนนะฮะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆข่าวในเรื่องของความปลอดภัยของวัคซีนผมคิดว่าความปลอดภัยมีระดับหนึ่งฮะแต่วัคซีนเราได้มีรายงานเรื่อยๆนะฮะแต่คิดว่าถ้าอยู่ในมือของหมอพยาบาลนะฮะรวมถึงโรงพยาบาลที่ฉีดให้เนี่ยผมคิดว่าท่านปลอดภัยระดับหนึ่งครับก็ขอบคุณครับ